ก็มาถึงคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด สรุปแล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่เรามีคำตอบคืออะไร ยูเครนจะยอมรับข้อตกลงนี้หรือไม่ครับ
จากข้อมูลจากแหล่งข่าวระดับสูงหลายแห่งนะคะ ข้อสรุปก็คือ ยูเครนได้ตกลงในหลักการกับข้อเสนอสันติภาพ ภายใต้กรอบเจนีวา 19 ข้อไปแล้วค่ะ
อ๋อ ตกลงแล้ว
ค่ะ ไม่ใช่เพราะพวกเขาพอใจหรือคิดว่ามันเป็นข้อตกลงที่ดี แต่มันเป็นเพราะความจำเป็นในการรักษารัฐชาติให้อยู่รอด เพื่อหยุดการสูญเสียชีวิต เพื่อซื้อเวลาในการฟื้นฟูประเทศ และเพื่อรอดพ้นจากฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง
แต่ผมรู้สึกว่ามันต้องมีคำว่าแต่ซ่อนอยู่แน่ๆ มันคงไม่ใช่การยอมรับแบบไม่มีเงื่อนไขใช่ไหมครับ มีรายงานว่ายังมีรายละเอียดเล็กน้อยที่ยังตกลงกันไม่ได้ ซึ่งรายละเอียดเล็กน้อยที่ว่านี้ จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นหัวใจสำคัญทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ คุณพูดถูกเพ่งเลย รายละเอียดที่ว่านั้นมีอยู่ 2 ประเด็นหลัก ที่ยูเครนไม่มียอมถอยเด็ดขาด และมันคือตัวชี้วัด ว่านี่คือสันติภาพหรือการยอมจำนน ประเด็นแรกคือ สถานะของดินแดนยูเครน ยอมรับการหยุดยิงตามแนวรบจริงหรือ ที่เรียกว่า de facto แต่พวกเขาประกาศชัดเจน ว่าจะไม่ยอมรับการเสียดินแดนทางกฎหมาย หรือเดจูเร่โดยเด็ดขาด
หมายความว่ายอมรับความจริงว่าตอนนี้เขา control พื้นที่นั้นไม่ได้ แต่จะไม่มีวันเซ็นเอกสารใดๆ ที่บอกว่าฉันขอยกดินแดนผืนนี้ให้รัสเซียอย่างถูกต้องตามกฎหมายแบบนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มันคือการรักษาสิทธิในการอ้างอธิปไตยเหนือดินแดนนั้นไว้ในอนาคต แล้วประเด็นที่สองซึ่งอาจจะสำคัญกว่าประเด็นแรกเสียอีก คือหลักประกันความมั่นคง
ในเมื่อไม่ได้เข้านาโต ยูเครนต้องการหลักประกันทางทหารที่จับต้องได้ และมีผลผูกพันจริง ๆ ไม่ใช่แค่คำสัญญาบนกระดาษ พวกเขาต้องการสิ่งที่เป็นรูปธรรม เช่น การมีกองกำลังผสมจากชาติพันธมิตรในยุโรปเข้ามาประจำการในดินแดนยูเครน เพื่อเป็นหลักประกันว่ารัสเซียจะไม่รุกรานซ้ำในอนาคต
ครับ
หากไม่มีหลักประกันข้อนี้ การหยุดยิงก็จะเป็นเพียงการเปิดโอกาสให้รัสเซียได้พักฟื้น และสะสมกำลังเพื่อกลับมาบุกใหม่ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า